ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทนายชนบท ศุภศรี เคลียร์ชัด ปมรับเงินคดีแตงโม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซัดเดือด ผมเหลืออดแล้ว อดีตผู้พิพากษา ชนบท ศุภศรี ทนายความคนใหม่ของแม่แตงโมซัดเดือด เหลืออดแล้ว หลังถูกกล่าวหารับเงินจากคดีแตงโม เกาะติดความคืบหน้า คดีแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์ ล่าสุดอดีตผู้พิพากษาทนายชนบท ศุภศรี ทนายความคนใหม่ของแม่แตงโม ได้โพสต์ซัดเดือด เหลืออดแล้ว หลังถูกกล่าวหารับเงินจากคดีแตงโม โดยอดีตผู้พิพากษาทนายชนบท ศุภศรี โพสต์ล่าสุดว่า ผมเหลืออดอีกแล้ว ใครก็ตามที่กล่าวหาผมได้เงินจากคดีน้องแตงโม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณกำลังใส่ความผม ขอเวลาอีกไม่เกินสามเดือน เจอกันที่ศาลนะครับ วงเล็บ ลูกขุนพลอยพยัคฆ์ อย่าชะล่าใจนะครับ ไม่มีใครติดคุกแทนคุณได้หรอกครับ ด้านความเคลื่อนไหวของนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ที่ได้ออกมาพูดล่าสุดเมื่อวานนี้ ในเรื่องทนายตั้มพร้อมยื่นมือเข้าช่วยเหลือ หากมีหลักฐานว่าแตงโมถูกฆาตกรรมจริง โดยเรื่องการเปิดหลักฐานตนเองยินดีจะเปิดให้ทนายตั้มดูเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ไม่ต้องการให้มาช่วยเหลือคดี เนื่องจากตนมีทีมทนายอยู่แล้ว ประกอบกับไม่ต้องการให้ทีมงานบางคนของทนายชนบท ศุภศรี อดีตผู้พิพากษาเจ้าของเฟซบุ๊กกฎหมายชนบท เห็นหลักฐานสำคัญชิ้นนี้ และในวันเสาร์ที่จะถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ นายอัจฉริยะจะไปฟ้องแม่แตงโม ประเดิมคดีแรกที่สภ.พระประแดง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ